นะนะเริ่มย่าง เริ่มย่าง เริ่มย่าง
กินเลยใครจะกินแต่ค่อยให้กำลังใจ
ตรงไหมเนี่ย เอียงไหมหรือว่าตรง
ตรง
ตรงแล้วนะ
จ้า
ต่อไปใส่มันหมู แล้วก็น้ำซุปนะ
อาบน้ำแล้วเหรอ
ป๊าดดาด้า
จ้า
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วค่อย
โอ้ แล้วก็มานั่งกลิ่น
ไม่เป็นไร
แล้วมานั่งดมควันแล้วก็ไปอาบน้ำใหม่ เออดาด้าเนี่ย
เป็นลูก
สรุป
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 ไปอาบใหม่
โอ้
มาแล้ว
ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็
อะไรมา ฝน
ขอบคุณนะคะ ขอลงไลฟ์ก่อนเลย
ฝนมาต้องย้ายที่นี่ฝนมา
ใช่
คุณยายแล้วเนาะ
ย้ายไปวงใน
สุมาลีคุณ
ร่องเออทำให้เป็นร่องก่อน
มนทาเดินไทย
มาไม่หมด
ขอบคุณนะคะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ
นิ้วนี่
อะไรครับ
เดี๋ยวขึ้น
อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
บะหมี่เอ็มเค
ยก
ไหนอ่ะ
เยอะยังจะไม่
มาเอ็มเค
นี่
โอ้น้ำจิ้มอันนี้
ขี้โม้
สองสูตร
น้ำจิ้มเสือพาไปแต่บอกกินไหมเนาะ
เผ็ดน้อยเผ็ดมาก
หมิวชอบเหรอ
ใช่แล้ว
หนูชอบหยกว่ะ
ดูกล้องด้วย
เขาจะแค่สองคลิปเลยไม่ได้ใส่เลย
ไม่พูดดูกล้อง
มันถ่ายคลิปเลย
เงียบ
แต่เราแล้วสวยเฮ้ยมันไม่สวยอะ
เดียวพอ
เสื้อสวยยังไม่กินได้หมด
เก็บภาพเก็บภาพ
ไม่ ฉันก็มันเจ็บจริงฉันไม่ได้
หลีกไปล่างไง
หนึ่งสองสามเตรียมพร้อมแล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้น้องบนเลือกนะฮะ
เนี่ยร้อนสบายเลย
เขาเรียกว่า
ไม่
สบายนางนะ
ไม่ร้อนเลย
อันนี้พี่เสือเลือกเอง
อาม่าแล้วมันจ่าย
แต่มันร้อน
นะ
อากาศยังนะร้อนอยู่
อันนี้ปุ๊เลือกนะฮะ
ไปแล้ว
ปุ๊บอกว่าชอบแบบแนวหมูหมูๆนะฮะ
โอ้ย
อันนี้น้องหมิวเลือกนะฮะไอ้ใสๆเส้นๆนะฮะ
ไปดูในคลิปไปดูในคลิป
อันนี้ส่วนส่วนนี้ไม่ได้เลือกนะเขาแถมให้เลยนะฮะ ก็จะมีน้ำจิ้ม
ทำไมไม่เอาน้ำจิ้มไปไว้เดียวกัน
น้ำซุป แล้วก็
เออ
ผักสด
เนาะ
แล้วก็ยก
พูดหนึ่ง
อีกนิดเดียวจะหมดเลยเหรอ
ป้าพอเป็นงามแท้นี่
ได้หมด
อืม
กินไม่ลงเลยย่า
ทำไมสวยจังเลย
ทำงานแบบนี้กินไม่ลงเลยเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาชิ
แล้วก็เราเก็บ
เขาก็จะถ่ายคลิปก่อน
เราถ่ายตอนเสร็จก็ได้
เขาก็เรียกให้สวยถ่ายคลิปก่อน
อย่าเพิ่งเอาไป เรากำลังเรียน
เข้าวางเลย
คนนะ
แล้วละกินแล้วเมื่อกี้
หายสวยเลยอ่ะ
ใครทำไม ใครทำไมทำไมทำสวยแท้วะสัน
ย่าซีจับวาย
เออ
ว่าจะเอามากินแล้ว
ถ้าไม่เคยห้ามหรอกแต่นี่หนึ่งกินไม่ทันเลย
เดี๋ยว
ทำไมน้ำมนต์เรียงเหรอ
ลุงเสือมันเบียด
เออโดนคน
โอ้ยจ้าทำเบี้ยวอะ
มันไม่งามอะ
เอามากินเลย งามไม่งามก็เข้าท้อง
เอาได้แล้ว โอเค พอแล้ว
โอ้ยหมิวเอ่ย่
หนึ งสองสามเร็ว
ยากอะ
เออ
เร็วๆ
ไม่มันไม่งาม
เออเอามาเข้าท้องนี่
มันไม่เข้าเนี่ย
พอแล้ว
ไม่
อะไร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 
เอ
หนึ่งสองสาม
อเลิศ
อะไรอะไร
นะอยากให้สวย อยากให้มาถ่ายว่าเขาเรียงได้สวย
ใครเรียง
อ่ะก็จะถ่ายแบบนี้แหละจนครบแปดนาทีแล้วกันเอ้า
ใครเรียง
กับคนที่มันเนี่ย
คนย่างเลยป่ะ
ก็เนี่ยเนี่ยอ่า
เออคนงามมันล่ะ
โอ้ยคน
สาวแหล่
อ้าว
เรียง
บ้านนาน่ะล่ะ
สาวแหล่เป็นคนเรียงบ่
เฮ้ย
อืม
ย่างกุ้งนะวันนี้ย่าจับเหรอห้องไวๆเลยเหรอ
เออห่อไว้ยายกินทำไมไหนอ่ะ
อะไร
เหมือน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 วะ
แมนแมนแมน
ว่าไงย่าว่าไง
การจะทำแบบนี้อะ
กำลังจะกินเมื่อกี้
ไม่ด่าบอกย่าว่าจะเอามากินสองตัว
เออ แล้วเขาว่าไง
เอามายังเลี้ยงอยู่เอามามนมากินเท่านะ
เอาเอาถ่ายรูปแล้วเอาไปได้
เอามาสองตัวนะเอามานะมา
ยังมันอยู่ยังมันอยู่
เอาตัวที่มันเลยเลยออกไป ไม่
เอา
ยังบ่ได้อีกอยู่บ่ได้กินดอกมื้อนี้ฮะ
ตีสามค่อยกิน เอ้า
มันไม่
เออ
โอ้ช่องมันโอมสามร้อยแล้ว
งาม
ใครยังไม่กดไลค์บ้างเนาะ
เราไป เฮ้ย ทำไมเราไม่เรียนกันต่อต่อตัว
กดไลค์ด้วยนะครับยอดกดไลค์น้อยกว่าคุณผู้ชมนะฮะ
เออ กินเหมือนเดิมนั่นแหละ
คือเรากะเอามาทำคลิป
มามา กระโดดไปทุกช่องเลยนะ
คุณหมายบอกว่าเขาเรียงอย่างสวยย่าไปหยิบ
สามเลย
ฮะ
สามเอง
เอาเพื่อโลกอะ
ยา เราสิบโลกับกุ้งนะคะ
เขาจะกินนะใครสิ
ทำไมบอกว่าจะซื้อหัวปลามาให้ย่าไหนหัวปลา
เออเออ
โอ้ยมีตอนปลาเป็นกะละมังนุ่น
แต่เนื้อปลาเป็นกะละมังเลย
ปลาดอลลี่เหรอ
เออ
ดอลลี่
แมนบอก
โอ้ยมีหรือเปล่า
ปลาดอลลี่เป็นกะละมังนุ่นจ้า
มันจะปลาบอก ไม่มีหัวเนาะ
เขาเลาะทะเลาะมาแล้ว
กินเนื้อไปก่อน หัวเดี๋ยวค่อยไปตามมันที่ทะเล
หัวปลาวันนี้ดิภาษาเอามาให้น่ะกินไม่หมดนะย่าน่ะ
เออ
เป็นร้อยร้อยๆหัว
เอาแม่เอาแม่ตักหมูตักพะเลยเจอ
กินประมาณห้าสิบหัวมั้งเนี่ย
มีสากเอาไปดำเอาแล้วเหรอ
ได้มาที่ไหน
สากสากมีปลาเลยก็เอาดำเอา
ไม่มี
อันนี้คือหยกแชมเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยรับประทานได้เลย
ใครจะกินอะไรก็เอาไปลงกระทะเลย
เอามากินเลย
ลงกระทะก่อนนะ
เอาก็ตักใส่จานใส่อะไร
อืมอืมค่อยรีบ
โอ้ย
ค่อยรีบแล้วค่อยหิวแล้ว
ย่างก็ช้าเขาจะต้มเอาอย่างเดียวนี่แหละ
เอามาเอาเด้อถ้วยจานถ้วยบวง
นี่
สวัสดีค่ะ
ต้มนี่แหละง่ายที่สุดแล้ว
อันนี้มันก็กินได้อยู่หรอบอกก้างมันเธอบอก
วันนี้ตัวใหญ่นี่ต้องย่าง
ย่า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 ตัวนี้ตัว
คักมากเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ซุก
อันนี้ตัวใหญ่ต้องย่าง
ซุกอยู่กินดอก
แต่ก็เบิ่งสีโอ้ย
อืม
แต่เราต้องแยกให้มันสุกก่อนน้ำมนต์ถ้าจะรู้ว่ามีคนกิน
ไปเอาถ้วยเอาจานเอาช้อนก่อนนะ
โอ้ยคอยเปรี้ยวโลหนึ่งคนเดียวเลยนะ
แค่ซื้อย่างแล้ว
ค่อยจะเอาเป็นกะละมังเลยนะ
พี่สาวสุดที่รักเลือกให้โลหนึ่งเลยนะของเปรี้ยวนะ
อันนี้อันนี้อันนี้กินได้ไหมสวอันนี้กินได้ปะ
กินได้กินโลดแซ่บ
กินได้ปะ
แหง
สวัสดีค่ะ
แหงเด้อ
เมื่อก่อนน่ะย่าน่ะมาป้ากินเมาหัวกุ้งเขา
น้ำมนต์ เปรี้ยว ก็ถ้ากินเมาก็ไม่ต้องกินเขาให้หนู
โอ้ยถ้ากินเยอะมันก็เมา
มันเมา
กินไง
กินเยอะมันก็เมาหัวกุ้ง
เออแล้วงี้ค่ะว่าเมาหัวกุ้งเขาว่าเขาเจ็บหัวอะก็จะเมาหัวกุ้งมาสั่นหัวกุ้งก็เมาบ่อะปิ้งกามมันเฮ้ย
ก็มันเป็น
ก็กินหลายๆนะ
บ่
เราควรเอาก้างมาปิ้งนะ เฮ้ยก้าง
พี่แกะได้เดี๋ยวให้หมิวทำเอา
มามากินมากินมิวเอามา
เอาตักเลยเด็กๆ
แม่มันมันมากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมิวมาจัดเอาเดี๋ยวหมิวมาจัดเอา
มาตักมาตักเอาเลย
อืม มามาเอา
ก็ใหญ่ๆจัดแล้ว
โอ้ร้อน
กินเลยเลยไม่ต้องจัดแล้วหมดเวลาจัดแล้ว
เด็กเด็กเคนจัดกุ้งเลยเด็กเคนจัดกุ้งเลย
มากินมากิน
หมดเวลาต่อไปเป็นเวลาแซบแล้ว
แล้วเลยหมิวมาจัดกุ้งอยู่
ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์นะตอนนี้ยอดกดไลค์น้อยกว่ายอดคนดูอยู่เหมือนเดิม
จัดเนี่ย
กดไลค์แล้วก็อยู่ด้วยกัน
สงสัยลืมแน่เลยนะฮะ
ช่องละห้านาทีขึ้นนะคะ
อืมไอ้กี่คนเอง
ป้า กำลังเดินทางกลับครับผมนะไปทำธุระที่สกลเนาะนะ แล้วก็นะมีนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะแม่อ้วนนะอีกแล้วแม่น้อย
แบ่งไว้ให้ป้าให้แม่น้อยนะเหรอ
พี่เสือพูดผิดมา 18 ครั้งแล้ววันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ
หนูนั่งตรงนี้นะ
แม่น้อยผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงหมูกระทะวันนี้นะฮะก็นะ
เอาเถอะแม่เจ้าแบ่งให้เจ้าพนัง
ไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะครับ
เอามาเอาจารย์มาคือตัก
แม่น้อยนิวยอร์กนะครับ
มามีเอาจารย์มาป้าจารย์มาให้ย่าแล้วแบ่งไว้ให้เขา
นั่งหลังเลยดิ
จะสุกหรือยังกุ้งนะถ้าถ้าถ้าจะสุกเราเอาเอาใส่เตานี่นี่
ผมนั่งนี่นะ ผมนั่งนี่ผมนั่งนี่
ถ้าจะสุกเราใส่เตานี่
นี่บ่เอาไว้นะซ้ำนี้บ่
แล้วไปนั่งนั่งนั่งไปเลย
ฮะเอาไว้อยู่หลังตู้เย็นโป๊ะโป๊ะ
ไปทางนู้น
ให้ยืนเอาไว้อยู่หลังตู้เย็น
ก็นั่งนี่ด้วย
เออตรงนู้นแหละลูกนั่งไปเลยนั่งไปเลย
อ่า
นั่งเลยนั่งเลยจะนั่งตรงไหน
มันอยู่ข้างหลังเอาไปกล้องไว้
ที่เอาไปแล้วบอน้ำจิ้มมา
เนี่ย
ไปซีฟู้ดมาเลยจ้ะ
ที่พูดอยู่ใส่
นี่เลยเราแยกสลัดที่นี่ก่อนเอาจะเอาแบบไหนตัวมาชิมเบิ่งดู
เอาแบบไหนก็ได้จัดมาเลย
เผ็ดน้อยเผ็ดมากมีแค่นั้นแหละ
เผ็ดมากจ้า
เออเผ็ดมากมีผักชีแค่นั้นแหละ
ก็จะไปตั้งไว้
เผ็ดมากก็จะมีจุดสังเกตคือมีผักชี
เอาอะไรก็ตักเอา
เหมาเลยนี่เหมา
ใครใครเอาสาหร่ายอันนี้มา
เฟส
เออเอาลงโลดพักนะให้เรากิน
น้ำมนต์เอง
ลงโลดลงโลดลงโลดกินโลดกินโลด
ฟ้าเบย
ทานแล้วนะคะ
ฟ้า
มิวภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร อิตาดากิมัส ฮะ
มีอะไรกินไหม
อิตาดากิมัส กินแล้วจ้า
มีอะไรกินไหม
เอามีเอามีเพชรลาย
มีอะไรกินไหม
มีอะไรกินไหมมีอะไรกิน
ด้วยของเฮาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปล้างถ้วยใหม่ก่อน
ไหม
ไปจะกินแล้วนะ
จะกินแล้วนะ มามามาเกียกินแล้วนะ
มาทีจบ
เอาใครนั่งตรงนี้น้ำมนต์แย่งที่ว่ะ
อ่ะผมไม่เล่นกูนึกไม่ได้ต้องมีหยกมันนี่
ตรงนี้
น้ำมนต์ก็นั่งนี่ก็ได้ลูก
เออไปที่ มามามา
มานั่งเออมานั่งน้ำปลา
อ่ะ
เออนั่ง
ก็ได้
พูดใหม่พูดช้าๆดิ
เออนั่งข้างป้าเนี่ยแหละ
อินตาราคิมัส
น้ำมันนั่งข้างข้างยาชี
อินตาราคิมัส
ข้างป้าเอ๋ป้าเอ๋นะ
เออเอามิว
ของใครเนี่ย
กินตะลากิมัส
ของมิว
ของอินเดียเนาะ
อันนั้นของของป้าปุ๊ของป้าปุ๊อย่า
ตะลากิมัด
อ่ะป๊อป
ไปแย่งของป้าปุ๊นะ
กิน กินมือละจังหมัด
เอามิวเอาเอา
โอ้ในตู้เย็นน่ะลวกไว้เหรอ
ก็นี่ไง
นี่แหละ
เหรอ
อ่ะ
ก็ตัวนี้แหละ
กินมือละจังหมัด
สวัสดีทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์นะครับ
ภาษามากมายในเรื่องประเทศนี้
เอาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะ
มาตาเรามีเตาเดียว
หรอ
กินมือละจัง
เดี๋ยวถ้า
อ้าวของพี่เสือ
หมัด
กุ้ง
หนึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม
ถ้ากุ้งก็จะเอา
เดี๋ยวรอเตานี้
ขออภัย
กินไปเลย กินไปเลยได้ย่างเอง กินไปเลยได้ย่าง
ของพี่เสือหนึ่งชั่วโมง
ก็ได้ในของ
เอง
แล้วขอลงไลฟ์ก่อน
แม่ดา
เดี๋ยวมันยังไม่ได้อะไรเป็นกล้องหลังให้
นะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยว
เอากุ้งมาไป
ซีมันจะได้สวย
ขึ้นใหม่นะ
เอาแต่เฮือนเธออีแม่ปุ๊
ฮะ เอาแต่รังให้เปรี้ยวก็ได้จ้ะ
ขอบคุณนะคะ เอาแต่หลังอีเป็ด
มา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 
เอาเฮือนนี้ก็ได้
เลิกน้ำจิ้มหมูกระทะดีเลย
ฮะ
นั่นไงน้ำจิ้มหมูกระทะก็ตั้งเรียงอยู่ตรงนั้นไง
ข้างหลังข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
มือละจังหมัด
คุณลุงนะคะ
กินแล้วจะคำ
คุณป้าจุ้ยภูเรือนะคะ
กินแล้วสองคำ
เรือ มากินหมูกระทะด้วยกันครับป้าจุ้ยภูเรือ
ให้เราย่างกุ้งแล้วเราหากระมังใส่กุ้ง
อันนี้เราต้องจ่ายพัดลมแล้วนะเพราะเราไม่ได้สองเตาแล้วนะ
ได้ได้ด้วยหยกมนเออนั่นแหละเสื้อมาเลย
กระมังแล้วเราก็กลับบ้าน
เราย้ายเราสองพัดเราขยับพัดลมให้หมุนแล้ว
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ จะไปกินแล้วเด้อ
โอเค
ยายทำไมไม่กินหัวมันเอาไว้ทำไม
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
เขาว่ากินหัวกุ้งเยอะมันจะ
ย่าเอาหัวมา
สูงนะคะ มันจะ
เมา
เอา
ได้เห็น
เดี๋ยว
หัวมา
กัน
ค่อยย่างให้ค่อยกินทีหลังเองค่อย
ก็เลย
ย่าเอาหัวมาเลยหนูกิน
ไม่เมา
เออ
หัว
อย่าทิ้งนะย่า
ไม่ทิ้งแล้วก็จะทิ้งแล้วเสียดาย
อืมแย่งหัวกันแล้ว หัวกุ้งนี่ถูกโดนแย่งกับหัวปลาอีกนะ
เอาไปย่างใหม่ให้มันกรอบให้มันมันแบบแข็งหน่อยอ่ะ
เนี่ยเอามาตั้งไว้นี่ก็ได้
เออนั่นแหละตั้งไว้ข้างๆนั่นแหละถูกต้อง
อันไหน นี่ไงน้ำจิ้มเธอเทที่นี่เหรอ เออเทที่นี่ดีกว่าไม่จะได้ไม่เปลือง
ต้องกินสองหัว
อันนี้เนี่ยใส่น้ำเออเอา
มามา ไปเอานะก่อนเอาถุงก่อนเนาะน้ำมันต์เนาะเสื้อถุง
สวัสดีทุกท่านในช่องมนโอมชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการช่วยติดตามช่วยกันกดไลค์แล้วก็
ไม่ต้องไกลเตาจังเลย
ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะ วันนี้ลงไปแล้ว
เราจะไป
10 คลิปเต็มคาราเบล
โอ้โห
เอาไปย่างหน่อย
เราต้องนั่งใกล้ๆกุ้งแล้วล่ะ
เอานี่กินได้เหรอ
ได้อยากกิน
เพราะว่าเราอยากกินกุ้ง
อุ้ย
ใครอยากกินมานั่งย่าง
เอากุ้งเอาไปเลยจังเลยอันนั้นย่างนั้นบอก
นั่นแหละก็จะนั่งใกล้ๆเตานั่นแหละ
อิ่มไว้ด้วย
เอา
ค่อยเป็นคนไม่รีบกินค่อยค่อยๆกิน
นี่เรามากุ้งเลยไหมเอาอยู่บ่แล้วเรากระตุกอ้อนะพวกเราแล้วก็เอาแล้วกระตุกอ้อ
มิวแม่ขอด้วยสองตัว
กุ้งค่อยให้พี่เสือเลย
บอก
ก็เนื้อเนื้อมันนี่ไง
เออ
ค่อยกินหมูกระทะกับข้าวนะจ๊ะ
ตามสบาย
ข้าวเจ้านึ่งมาเงี้ยนี่นะมันยังหอนอยู่ดอก
อืม อืม
ไฟเราแรงดีไหม
คือเอา
ค่อนข้างนะ
อะไร
นี่จะหอนอยู่ดอก
ค่อนข้างไกลเลยเนี่ย
ค่อนข้างไม่ค่อยแรง
โอ้โห
มีแห้งบ่ปิเหมียวเอาเอาอีอยู่บ่ท่านเสื้ออีอยู่บ่
ไม่เอาดอก
ทานนี่มันจะหมดแล้วเนี่ย
เอาไอ้ส้มก่อนแล้วกันค่อยเนื้อ
นิวยอร์ก
แล้วคือไม่มีทิชชู่ด้วย
ไม่ได้ใช้
เออ
เอาถ่านเสื้ออีอยู่บ่
เราเน้นมุมมาม
สู้เอาถ่านเสื้ออีบ่ไปเอาถ่านมาเสื้ออี
ไม่เราต้องเป็นสุภาพสตรี
อยากใส่ก็ใส่เลยเอามาก็ได้
ลุกพูดพูดเลยเนาะ
เบคอนเรานะ
เฮ้ยเวลาหนูกินข้าวหนูใส่ทิชชู่ตลอดเลยนะ
โอ้ลุกดีแล้วนะ
อ่ามันลุกพูดพูดอยู่เบิ่งไปเอาถ่านมาซื้ออีกก็
ใช้น้ำเปล่า เหมือนคนภาคใต้
ฮ้อนแท้เนาะจักพัดลมกับจักเบิดไปที่ไหน
โอ้ ที่นั่งดาดา
นี่แหละส่วนตัว
โอ้โห
มาแล้
มา
ว
มาแล้
แล้
เฮ้
ว
ยังไม่
ตอนนี้
ว
ได้กินสักคำเลย
ยังไม่ได้ทันได้จิ้มเลย
ป้ากลับมาพอดี เราก็เริ่มเปิดวงพอดีนะรถมาถึงแล้
เปิดเลย
ยังไม่ได้จิ้มเลย
ว
นี่นะ
ได้เวลาพอดี้เลิกงามยามดี
โอ ยมัน
จากผู้ใหญ่ใจดีแม่น้อย
มันก็ส่องตา
โอ้โห
นิวยอร์กนะฮะ
มาก
ไฟสว่างสวัย
ขอบพระคุณแม่น้อยนิวยอร์กนะฮะสำหรับเมนูพิเศษนะฮะในค่ำคืนนี้ปาร์ตี้
อันนี้กินได้ไหมนี่กุ้งนี่
หมูกระทะห้มูกระทะนะครับ
ได
ได้เนาะ
ย่าเตาอีกอันหนึ่ง
กินเลย
โอ้ทำไม
ใส่ไปเลย
ขึ้นบนเตาอีกอันหนึ่ง
ตัวใหญ่จัง
ใส่ร้อน
ใครเนาะไปกินหมู
น้ำมันไม่เอาเลยหยก
ตาอันนี้ออกมันน่ากิน
ไม่ชอบ
อร่อยจะตายน้ำมนต์
จังเลยทำไมมัน
เจ็บ
ชอบเอวตัวเอฟเอฟ
สีเขียว
โอ้ยมันจับไม่ได้
กินผักอร่อยกว่า
ไม่ใช่ไม่คีบ
โอ้ย
อืม
เสียวเหมือนกัน
กัน
ตั้งบนนั้น
ขอน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมแม่
เดี๋ยวจะเอาอะไรมาลอง
โอ้ยเราก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็เส้นตาเนาะ
ปัดปัดในบ้านของเจ้าสุกหรือว่าถ้าสุกแล้วก็คีบมาแล้วให้มาเสิร์ฟ
เดี๋ยวติดสูตร
เจ้าคืออะไรค่อยก็
เออไม่
ก็คือเราก็ไม่ได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยติด
ถ้ามันสุกนะกุ้งนะถ้ามันสุกแล้วก็คีบเอา
อ๋อที่มาถานใช่ไหม
อืม
ตาใครตามันเนาะ
อ๋อก็ดี ก็ดี ก็ดี
ทำไมไม่ลงสักทีมันเหลื่อมตานะ
เราจ้างมันบอก
ไม่เอาเอาไปให้ย่า
มันทำไมมาจอดแบบนี้
แม่ก็รู้ว่าใครเป็นคนกวนอืม
กุ้งมันมีสองแบบที่อยากกินแบบให้มันไหม้หรือมันพอดีแล้วถูกแล้ว
เอาสิ
โอ้โหดาด้า
ไหนน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
ควัน
แบบไม่ไหม้ก็เอาหัวดำเลยมันจะกำลังพอดี
อืม
แบ่งตรงนี้
เมาก็คือเยอะ
มันพูดมันชอบชอบ
เมาเหรอผมเพิ่งรู้ว่าปกติกินไม่ค่อยเมา
ไม่เคยเมานะ
เสือกุ้งในกระมังหมดแล้วเหรอ
ฮะ
เออ กุ้งอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่า
โอ้ค่อยใช้มือเลย
อ่ะถ้าซุปแล้วก็เอาเข้ามาดูจ้ะ
ก็เลยกัด
มาแต่บ้านถ้าสุกแล้วก็ก็จะเอาขี้เอามา
ที่มา
ขี้เอาทานมัน
เอา
กุ้งมันตัวใหญ่
ครับ
นั่นแหละครับ
อิ่มแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้กินสักคำเลย
ยังไม่ได้จิ้มเลย
กำลังจะเริ่มพอดี
ยังไม่ได้ กินสักคำเลย
เราจะได้เลิก
ดูแต่จานนะยังไม่ได้เลอะเลย
อ่า
คือถ่านยัง
อันนี้เฮ็ดไม่ต้องพี่ปะ
ถ่านยังไม่ร้อน
ก็ไปพี่
ไหนล่ะ
ก็เห็นต้นมันพูดอะไรนะ
เข้าห้องน้ำกันไหม
มันสูง มันสูงไปไหม
นี่ตอนนี้ป้าเดินทางมาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะเราก็เริ่มต้น ตุ้มโฮมหมูกระทะกันพอดีนะฮะ
สุกแล้ว น้ำมนต์สุกเลย
ฮะ
สุกแล้วค่อยวาน่ะ
สุกแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ให้มาให้ให้ให้หัวมันหายหายเยิ้ม
มันอยู่ที่ว่าจะอยากกินหัวมันดำหรือว่าจะจะเจ้า
ให้หัวมันแข็งนิดนึงตอนนี้หัวยังน้ำอยู่
อืมหัวมันยังน้ำอยู่
ก็อยากให้มัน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 อะ
อืม
ลืมลืมกินนั่นเลยไอ้
ลืม
ครับ
อะไรน้ำมันมัน
กินอะไร มันนึ่งอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินได้
เอามาย่างต่อไหมร้อน
เออเนาะ
อยู่อยู่ในไหนเนี่ย อยู่ในรถเดี๋ยว
มาค่ะแม่
เดี๋ยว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 
ๆมาย่าง
เรียกเด็กๆมา
จะเอาอะไรเอาทานใส่เหรอ
อืมเจ้าทานใส่เตานั่น
แบ่งไปแบ่งไปนะ
อ่ะมาเอาเตามา
แบ่งเตา อ๋อ
ถ้าเรามีเตานี้จะดีจะดีเหรอ
น้ำมนต์เลือกอะไรให้แม่
ไหนไหน
ให้แม่แตน
ฮะ
โอ้ย
นั่งอยู่
ไม่คีบอ่ะ
แม่ถามแม่น้อยถาม
ไหนที่คีบ
ไม่คีบอ่ะอันนึง
ว่าเรื่องอะไรนะ
หนูเลือกอะไรให้แม่แตนน่ะ เห็นไหมเห็นแล้วหนูเลือกเนื้อ
สบายนางเหรอ
ใช่
เขาเรียกอะไรสบายนาง
ใช่
แม่
เอออ่ะย่าเอาทานใส่
พอแล้ว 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 เติมทางเอา
เก่งจังเลย
มาไม่น้อยนั่งเลย
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลูกๆหลานๆก่อนไปเลยเนี่ยรีบไปเลย
เนี่ยทานนะไม่ทาน
เอามาใส่ที่ละเด้นี่
แม่เธอจะตาหวานได้ยังไง
ถาม
เขาไม่อยากตาสว่าง
เราไม่ชอบตาสว่างใช่ไหม
ขอบพระคุณซุปเปอร์สติกเกอร์นะฮะ จากท่านทนายสักกรินนะคร
เอาต้มก่อนเลยนะก็ย่างั
บ
ไม่ทันใจใช่ไหม
มาแล้วหนึ่งสติกเกอร์นะฮะ
มันเต็มตอนนี้ที่มันเต็ม
เราลูกๆหลานๆ
อ่ะขอบคุณคุณเอ็มออนนะคุณยายอ้อยยายอ้อยนะฮะคุณแม่สุมอน
หอมนะ หอมจังเลย
หอมกุ้งเหรอ
นะฮะ แม่สุมนอ๋อ เดี๋ยวเสือเช็คให้ครับครับผมนะฮะเดี๋ยวเสือเช็คให้นะฮะเผื่อนะสมมติแบบอาจจะมือไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจเนาะนะครับผม คุณสมานนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ
ย่า
คุณพี่ออยโรจน์คุณนิพนธ์นะฮะแอดทานตะวันนะคุณแม่คุณคุณสิรินะฮะคุณวิไลคุณเคเคเคนะฮะคุณพี่น้ำนิ่งนะครับผม
เอาจาน ที่นี่เหรอกุ้ง
คุณวิท